ครับวันนี้ช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ จะพามาดูขันน้ำมนต์อีกครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับงวดที่แล้ว มีใครถูกเลขไหมครับสำหรับที่ผมถ่ายไปใน week ที่แล้วนะครับ ก็สำหรับใน week นี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันใหม่ ว่าจะมีเลขอะไรที่โดนใจและตรงใจเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับ โอเค ตามมาดูเลย ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินขึ้นนะครับ ขึ้นโบสถ์นะครับ ที่อ่างน้ำมนต์อยู่นะครับ
สาย
เอาละ
องค์ที่กำลังเสด็จของโยมไหว้พระเสร็จแล้วก็มาติดต่อที่จำหน่ายวัตถุมงคลก่อนนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงเลขไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่วัดสว่างนะครับ ว่าเลขงวดนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับเอ่อผมจะไปดูตรงหางประทัดนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะ ถวายประทัดกัน แล้วก็ พอจุดประทัดเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากไหว้ขอพรเสร็จปุ๊บก็เอาประทัดไปจุด พอมาจุดปุ๊บ ก็จะเอาเลขที่หางประทัดเนี่ยฮะ มาเล่นเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของท่านด้วยนะครับ ว่าใครจะได้เลขอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเลขหางประทัด ที่เพิ่งจุดไปเร็วๆนี้นะจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ โอเคไปลุย ตรงนี้จะเป็นจุดที่เอ่อสำหรับจุดประทัดนะครับ ก็จะเป็นจุดตรงเนินนั้นนะครับ นี่จะเป็นเลขล่าสุดเลยนะฮะที่เพิ่งจะมาผูกนะครับ ผมไม่ขอพูดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะฮะ ใครเห็นเลขอะไรก็ นะฮะตามนี้เลย ตัวใหญ่ตรงนี้นะฮะจะเป็นเลขใหม่ๆนะครับเอ่อผ้าที่สีสดๆนะครับนั่นแหละจะเป็นเลขใหม่ๆครับถ้าผ้าที่สีซีดๆ เอ่ออย่างเช่นตรงนั้นนะครับ ก็จะ ของงวดเก่าๆนะครับนี่ อันนี้ดูรู้เลยว่าใหม่ๆนะฮะ สำหรับตรงบริเวณนี้นะฮะก็จะอยู่ข้างกับเอ่อบ่อน้ำสระน้ำนะครับ ของพญานาคราชนะครับ ก็ นักเสี่ยงโชคนะครับใครหาที่อยู่นะฮะเอ่อหาไอ้ไข่นะครับโดยที่ไม่อยากไปวัด ไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชนะครับก็ลองมาดูที่นี่ได้นะครับบนที่นี่ไว้ก่อนก็ได้นะฮะไอ้ไข่ที่นี่ก็ชอบไก่สังเกตจะมีไก่เต็มไปหมดเลย เอาไก่มาบนก่อนนะครับ ที่นี่ แล้วก็ถูกเยอะนะฮะก็ค่อยเหมารถไปนะครับที่วัดจริงๆนะครับขออย่างนี้ฮะ เพราะว่า ทุกอย่างมีต้นทุนนะครับ ก็ถ้าใครมีทุนทรัพย์อยู่แล้วนะครับสามารถนั่งเครื่องบินไปได้เลยนะไอ้ไข่ แต่ถ้า นักเสี่ยงโชคทั่วไปครับก็ อย่างว่าครับ ค่อยๆหาดูเอา ก็ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะมี บ่อน้ำแล้วก็มีแผงค้าสลากเยอะแยะมากมายครับสำหรับที่วัดสว่างอารมณ์ โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้ว ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่หาเลขอยู่นะครับสำหรับเลขขันน้ำมนต์แล้วก็เลขที่อยู่ด้านหลังผมนะฮะ ใครเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ที่ที่ผมซูมให้ดูนะฮะ ก็เสี่ยงโชคกันเอานะครับ หรือถ้ามีเลขใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับหรือ ที่เขาบอกว่าดัง ที่วัดสว่างนะครับเดี๋ยวผมจะมา รีบ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพราะว่าผมเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์อยู่แล้วนะครับโอเค งั้นวันนี้ขอปิดคลิปไปเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ